ค่ะวันนี้พี่เพนมีส่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจำนวน 12 ขวดนะคะ พี่เพนจัดเป็นเซตค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 เซตของพี่เพนจะมี 3 ขวด 3 ขวด ราคาพร้อมส่ง 250 บาทค่ะ แล้วทีนี้ ปริมาณสุทธิที่พี่เพนบรรจุขวดก็เท่ากับ 600 ml หรือเท่ากับขวดน้ำดื่มของเรานะคะ เราสามารถไปขยายได้อีกค่ะ 1 เซต 3 ขวด แต่ชุดนี้ลูกค้าสั่งจำนวน 4 เซตนะคะ พี่เพนจะจัดส่งไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ประโคนชัย วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทางประโคนชัยมากๆเลยค่ะ ที่อุดหนุนเกษตรกรอย่างพี่เพนยังไงก็ถ้าใครสนใจยังไงก็สั่งได้นะคะ แล้วสามารถเอาไปขยายได้ค่ะ สั่งเซตเดียวก็ไปขยายได้ค่ะ 1 เซต 250 บาทพร้อมส่ง ส่วนอันนี้เป็นเซตที่ลูกค้าสั่ง ทั้งหมด 4 เซตนะคะ ลูกค้าจะไปขยายเองใช้เอง การใช้ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถดูได้ใน YouTube ได้เลยค่ะ ว่าประโยชน์อะไรมั่งที่เคยรู้กันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เพนขอบคุณค่ะ